กดไลค์ใช้กดแชร์ภูมิใจเสนอมุดเข้า้าห่ขีิฝุนมันเต็มจมูกเลยพัวมากเลยอ่ะจริงมันต้องใส่ลายเป็ดขนาดนั้นนะนอนอยู่กับมันได้ยังไงก่อนเป็ดนี่เป็ดออกกล้องอยู่นะเป็ดนะ งชื่อของชุดเป็ดไหนคะไม่ไม่ไม่มวันนี้คุณพีทมาไลฟ์ขายของกับพี่กระบอไม่คะมากค่ะมาค่ะจะทำให้มันเคิรมดีกว่าอ่ะเคิรมเครมอ่ะลมหน้าเยนั่งเรยวอารมณ์เสียเป็นไรไงอ่อารมณ์เสียอารมณ์เสียรอฟังค่ะยัง อ๋อครีมเติมน้ำให้ผิวใช่ไหมต่างกันค่ะเซรั่มนะคะก็จะช่วยเรื่องแบบว่าช่วยเรื่องหน้ามันนะคะสิวอุดตันอย่างเงี้ยบำรุงแบบต่างๆนะคะส่วนครีมเติมน้ำให้ผิวเนี่ยเขาจะแบบามา์กตอนกลางคืนเ,เนอะแม่จะช่วยให้หน้าอิ่มฟูนะคะกระชับแล้วก็หน้าอิ่มฟูนะคะหน้าเราจะแบบเด้งดึงนะคะสําหรับคนที่หน้าแห้งนะคะเติมน้ําเลยค่ะครีมเติมน้ํานะคะสําหรับคนหน้าแห้ง ไลูกสาวหนูเองลูกสาวหนูไม่พอใจเหรอไม่พอใจลงมา้างด่างไม่ชอบมันไม่ชอบคนเยอะนี well ma> s <S ่เห็นไหมยหมือแม่เลยแม่ไม่ชอบคนเยอะหูือกดิกกดิกอยู่อะไรอะคะเ๊อุ้ยมันพอใจเนี่ย เป็ดงุูหิดแล้วใช่ไหมเป็ดง like ูห ja ีดนะคะไม่เหมือนไอ้เจ้าเลยอ้เจ้ามันยิ่งนะไอ้เจ้าอยู่ในมันยิ่งนะอือเอาไปเขาไปเขาดิจะไปไหนอ่ะจะไปไหนมุดเข้า้าห่มอือที่้ขนมันเต็มจมูกเลยขั้วมากเลยอ่ะจริงมันต้องใส่หลายเป็ดขนาดนั้นนะนอนอยู่กับมันได้ยังไงก่อนพี่บุ๋มถามคุณบุ๋มนวดเนี่ยไหมบ้าง ไม่นวดค่ะพี่เทย์คริอยากนขของของค่ะจะคโอ้โหขนล่วงเอาไว้หลังจากที่แพ็คของเสร็จนะคะค่อยนวดาจะเป็นสักแบบใกล้วินเนาะไขบินก่อนบินน่ะขอกินหน่อยนะคะผักทอดอมน้ำมันมากให้บุ๋มชิมนี่ไม่เชื่อ ระบังไอ้จริ mm ่น hmm. ี hmm. ่หร okay. ือเปล่าผักบุ้งอืมผักบุงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เก่งทำรหัสได้กี่อันได้เยอะอยู่การทำกี้เัาไม่ผสมกันแต่ว่านี่ไงบางอันเนี่ยมันไม่ได้ดูมันไม่ดูราคาจำไม่ได้ทำทำได้เยอะอยู่ก็นั่นแหละมันเท่าทำที่ขุมส่งให้นั่นแหละก็ทำหมดเลยโอเคแต่ว่าอันยาวน่ย